ดูภาพบรรยากาศการจัดกิจกรรม จิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศล ถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลป่าซาง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เปิดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศล ถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปี 20 กันยายน 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วม
โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนครับนำจิตอาสาร่วมกันพัฒนาบริเวณโดยรอบพื้นที่จัดกิจกรรม และร่วมกันพัฒนาขุดลอกลำเหมืองกอซ้อและคูคลองในพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งเป็นลำน้ำสายย่อยเชื่อมต่อลงไปยังแม่น้ำปิง เพื่อทำให้น้ำที่ไหลผ่านสามารถไหลได้โดยสะดวก ไม่มีเศษวัชพืชกีดขวาง อีกทั้งเพื่อป้องกันน้ำท่วมในช่วงฤดูน้ำหลาก นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์สองฝั่งคูคลองให้เกิดความสวยงามอีกด้วยครับ